สวัสดีครับพบกับต้นสุพรรณ Channel นะครับวันนี้นะครับจะพามาพบกับพระหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับชื่อรุ่นว่าเสือสุพรรณรุ่นแรกนะครับ พระครูสุนันทโชตินะครับหลวงปู่นิ่มโชติธัมโมวัดพุทธมงคลหรือว่าวัดหนองปรือนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นเสมา8รอบของหลวงพ่อเลยนะครับ หลวงปู่เนี่ยอายุ96ปีแล้วนะฮะ ก็อายุครบ8รอบเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ ได้พระมา3รุ่นยังไม่แกะซีลเลยนี่เป็นไงครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า พระทั้ง3รุ่นเนี่ยนะครับ ได้เป็นเนื้ออะไรนะขอแบ่งมานะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพระสร้างน้อยนะครับพระสร้างอยู่ประมาณ59 ลังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะ ไม่มีแล้วนะฮะก็จะมีเหลือแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวให้ชมนี่อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของพระนะฮะก็จะมี การปลุกเสกนะครับนี่จะเป็นตัวอย่างการปลุกเสกอันนี้เป็นเฮียชัยนะครับ เฮียชัยสายหนึ่งนะครับเป็น ผู้จัดสร้างนะครับอันนี้เป็นภาพถ่ายที่วัดนะฮะ นี่ก็จะเป็นการปลุกเสกนะครับณวัดพุทธมงคลนะครับวัดหนองปรือนั่นเองนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะชมกันเลยว่าจะ สวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนจะเป็นเนื้อเงินบ้างนะครับ มีไหม อ่ะแกะเลย1 2 3ไปแล้วนะฮะ แกะแล้วนะฮะ โอ้โหเหนียวมากนะครับ กล่องทำมาดีมากขออนุญาตใช้ ตัวช่วยนะครับ ไปครับ มาแล้ว ดูกล่องนะครับ สวยงามนะครับ และมาลุ้นแรกเปิดออกมาเป็น เนื้อเงินไหมโอ้โหกล่องแน่นมากเนื้อเงินไหม โอ้โหเปิดมาแล้วครับ โอ้โหผมก็ลุ้นเนี่ยลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูข้างหลังกันก่อนนะครับ อุ๊ยน่าจะเป็นทองแดงนะครับทองแดง ทองแดง ทองแดงผิวไฟลงยาสามสีน้ำเงินขาวและจีวรนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับจะเป็นเสมาทรงเสมา8รอบนะครับ หัวเสือนะครับตรงนี้นะครับหัวเสือ สวยงามนะครับ และด้านหลังเนี่ยจะเป็นยัน5นะครับ คล้ายๆกับ หลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ ให้ดูความชัดเนี่ย ความคมชัดนะครับของเนื้อ นะครับที่ระลึก อายุวัฒนมงคล 96 ปีนะครับพระครูสุนันทโชติ วัดพุทธมงคลนะครับ 2565 นะครับ ต้องบอกว่าพระหลักโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจริญพรบน เจริญพรล่างนะครับแล้วก็มีเสมาเนี่ยเสมา8รอบอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ยเสมา8รอบเนี่ยต้องบอกว่า สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับก็คือแรงมากนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราดูต่อนะครับ มาดูกันให้หมดเลยวันนี้แหละนะครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าราคาก็ไม่เบานะครับราคาก็ตอนนี้ถือว่าแรงนะครับ เปิดออกมาเป็นยังไงโอ้โหผมก็ลุ้นอีกแล้ว เนื้อเงินไหมเนี่ยขอเงินสักเหรียญได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลื่อมๆแบบนี้ เปิดชมเป็น ทองเหลืองลุ้งลงยา แดงเขียวและจีวรนะครับสามสี โอ้โห ลุงก็น่าใช้นะครับ ลุงก็สวยนะนี่เป็นไง ความรุ้งนะครับนี่ดูองค์หลวงปู่นะครับ เหมือนมากต้องบอกว่าเหมือนมากถ้าใครเคย เห็นหน้าหลวงปู่นะครับเหมือนมาก นี่ ทองเหลืองลุ้งลงยา นะครับสามสี ก็สวยนะครับสวยอยู่นะครับ ไหนขอดูต่อ เราต้องจบวันนี้ไม่ได้เนื้อเงินเราไม่เลิก <laughs> ล้อเล่นนะครับ ผมมีมาแค่3ลุ้นครับ จะมีดวงได้เนื้อเงินหรือเปล่าก็อยู่ที่ลุ้นสุดท้ายนี้แล้วนะครับ มา เงินไหม นะครับ โอ้โหเคาะนะครับเป็นพิธี เปิดออกมาโอ้โหไม่กล้าดูเลย มาลุ้นกันนะครับขอดูสีหน่อย เงินเงินไม่เงินก็เงา โอ้โหไม่โฟกัสเลย โอ้โหเหลืองมาเลย โอ้โหมาแล้วครับ เนื้อทองระฆังซาตินโอ้เนื้อนี้ก็สุดยอดนะครับเป็นเนื้อทองระฆังนี่แล้วเป็นแบบซาติน แบบโบราณนะครับโบราณ นี่ให้ชมนะครับ ผิวซาตินแบบนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ที่อยากได้อีกเหรียญหนึ่งคือพวกทองแดงรมดำนะฮะ นี่แล้วก็ เนื้ออัลปาก้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาเก็บนะครับตามกลุ่มนะก็จะมีกลุ่มอยู่ นะครับกลุ่มของวัตถุมงคลโดยเฮียชัยสายหนึ่งนะครับ เอาละครับวันนี้ก็3เหรียญด้วยกันนะครับต้องบอกว่าหมดแล้วด้วยนะครับลังลุ้น หายากมากแล้วก็ราคาแรงมากนะครับแต่ว่า ถ้าใครสนใจนะครับ3เหรียญนี้นะครับ ก็ทักกันเข้ามาหากันได้นะครับก็แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า เล่นก่อนแรงนะฮะ ไม่ได้ชี้นำนะครับแต่ก็ มีความเป็นไปได้นะครับว่ารุ่นพวกเสมา8รอบเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นนิยมนะครับผม เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับความสวยงามของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะเสมา8รอบเสือสุพรรณนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด หัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ต้นสุพรรณนะครับใครสนใจก็ทักกันมาหลังไมค์ได้นะครับที่ลิงก์ไลน์ใต้ description นี้นะครับหรือจะไปที่ Facebook ต้นสุพรรณก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ